สดุดีบทนี้เป็นการสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าสำหรับของประทานอันดีที่พระเจ้าประทานให้แก่ประชากรของพระองค์ สดุดีบทนี้จึงเริ่มต้นด้วยคำที่บอกว่า ข้าแต่พระเจ้าในสิโยน การสรรเสริญควรแก่พระองค์ นั่นหมายถึงว่าควรสรรเสริญแด่พระเจ้า หรือการสรรเสริญนั้นควรแด่พระเจ้านะครับ พระเจ้าผู้ทรงสมควรที่จะได้รับคำสรรเสริญจากเราทั้งหลายผู้ซึ่งเป็นประชากรนะครับ ของประทานที่กล่าวถึงในบทนี้มีอยู่หลายอย่างนะครับ มีอยู่ 5 อย่างด้วยกัน เรามาดูด้วยกันนะครับ อย่างที่แรกเลยก็คือการให้อภัยจากความผิดบาปนะครับ ดาวิดบอกว่าพระเจ้าทรงให้อภัยจากความผิดบาปของดาวิดมากมายนะครับ มนุษย์ทั้งสิ้นจะยังมาพระองค์เนื่องด้วยบาปและการละเมิดนะครับ ตั้งแต่สมัยของอาดัมและเอวา มนุษย์ได้ละเมิดต่อการเชื่อฟังนะครับ การเชื่อฟังพระเจ้า ก็เลยมนุษย์ก็เลยกลายเป็นคนบาป แต่พระเจ้ายังทรงโปรดรักเราและอวยพรเรา เพราะความบาปของเราจึงได้รับการยกโทษ และความบาปของเราจึงได้รับการอภัยจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ในข้อที่ 2 และข้อที่ 3 นะครับ พี่น้องที่รักครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความสุขและความอิ่มเอมใจนะครับ ในข้อที่ 4 นะครับ อะไรคือความดีของพระเจ้าครับ พระเจ้าทรงเป็นความดี และพระวจนะของพระเจ้าเป็นความดี สิ่งดีๆที่มาจากพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประทานให้เรา นั่นคือความสุขและความอิ่มเอมใจที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรานะครับ ต่อมาในข้อที่ 5 นะครับ บอกว่าทรงตอบคำอธิษฐาน พระองค์เนี่ยทรงตอบคำอธิษฐานของดาวิดมาหลายๆครั้งนะครับ และก็ผมก็เชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็คงจะได้รับคำตอบจากพระเจ้าในคำอธิษฐานของเราเองนะครับ พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานด้วยการช่วยกู้ต่างๆในพระธรรมสดุดีที่ผ่านมากว่า 60 กว่าบทนะครับ พระเจ้าทรงช่วยกู้ดาวิดจากสิ่งที่เป็นอันตราย จากปัญหา จากอับซาโลที่เป็นลูกของตัวเอง จากหลายๆอย่างที่พระเจ้าทรงช่วยกู้ดาวิดนะครับ นั่นคือคำอธิษฐานของดาวิด และพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของดาวิดนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ หลังจากนั้นในข้อที่ 6 และ 8 นะครับ คือพระเจ้าทรงเป็นที่พึ่งและเป็นความหวังนะครับ ดาวิดมักจะบอกอยู่เสมอในช่วงเวลาที่ผ่านมาบอกว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นที่พึ่งนะ เป็นกำบังและเป็นความหวังของเราอยู่เสมอ และพระเจ้าและให้เราทั้งหลายเนี่ยไปอยู่ใต้ปีกของพระองค์ นี่คือสิ่งที่ดาวิดพูดมาตลอดในพระธรรมสดุดี 60 กว่าบทที่พูดมานะครับ ผู้ที่อยู่ในเขตแผ่นดินของพระเจ้านั้นจะได้รับการ อวยพระพรและพระเจ้าจะทรงตอบสนองเรา เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใน พระเจ้านั้นจะได้รับการอวยพระพรจากพระเจ้าเสมอนะครับพี่น้องที่รักครับในข้อที่6ถึง8นะครับพูดถึงว่า พระเจ้าทรงเป็นที่พึ่งและเป็นความหวังของเราทั้งหลายนะครับหลังจากนั้นต่อมาข้อที่9ถึงข้อที่13นะครับพระพรในการงานก็จะพูดถึงการงานอาชีพต่างๆนะครับที่พระเจ้าอวยพระพรอย่างเช่นแม่น้ำของพระเจ้ามีเต็มล้นนะครับอย่างเช่นพระองค์ทรงรดน้ำนะครับการไถตามรอยไถนั้นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับนี่คือการอวยพระพรของพระเจ้านะครับแล้วก็ พระเจ้าทรงอวยพระพรผลิตภัณฑ์ ผลิตผลต่างๆของเรานะครับพระองค์ทรงเป็นผู้ที่อวยพระพรความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ที่ทรงให้กับเรา พี่น้องที่รักครับ นี่คือสิ่งที่บอกว่าสมควรที่จะสรรเสริญพระเจ้า ทำไมพระเจ้าถึงทรงสมควรจะได้รับการสรรเสริญเพราะแบบนี้แหละครับเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่ดีกับเราเสมอ พระองค์เป็นที่พึ่งและเป็นความหวังของเราพระองค์เป็นผู้ที่อภัยความผิดบาปของเราพระองค์เป็นผู้ที่รักเราเสมอนี่คือเหตุผลที่บอกว่าทำไมเราถึงสมควรในการสรรเสริญพระเจ้านะครับ ในพระเยซูคริสต์เราทั้งหลายจึงได้รับของดีมากมายนะครับได้แก่ <coughs> การทรงเลือกตั้งแต่สร้างโลกนะครับพระเจ้าทรงมีแผนการทุกคน นะครับและพระเจ้าก็ทรงเลือกตั้งแต่พระเจ้าทรงสร้างโลกไว้ทุกคนแล้วนะครับนั่นหมายความว่า <coughs> พระเจ้าทรงรักเราทุกคนและเข้าใจเราทุกคนพระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนสร้างโลกด้วยซ้ำไปในเอเฟซัสบทที่1ข้อที่4นะครับหลังจากนั้นพระเยซูคริสต์นะครับ เราได้เป็นบุตรของพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์หมายความว่าเราทั้งหลายได้เป็นคนของพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์โดยการตายที่บนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ในเอเฟซัสบทที่1ข้อที่5นะครับเราทั้งหลายได้พ้นจากความชั่วร้ายและบาปทั้งหลายนั่นคือโดยการไถ่ของพระเยซูคริสต์โดยโลหิตของพระองค์นะครับได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์ทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความดีของพระเจ้า ได้กำหนดและรับแต่งตั้งให้เป็นผู้ถวายสรรเสริญพระเจ้าหมายความว่าเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ที่เราได้สรรเสริญพระเจ้านั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงให้เราเป็นผู้ที่สรรเสริญพระเจ้าถามว่า <coughs> ถ้าเราไม่สรรเสริญพระเจ้าได้ไหมนะครับถ้าเราไม่สรรเสริญพระเจ้าได้ไหม ก็อย่าคิดว่าถ้าถึงแม้เราไม่สรรเสริญพระเจ้าเกียรติของพระเจ้าจะน้อยลงไม่ใช่นะครับแต่เกียรติของพระเจ้ายังคงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราได้สรรเสริญพระเจ้านั่นคือพระคุณของพระเจ้าต่างหากที่เราได้มีโอกาสสรรเสริญพระเจ้านะครับ และเป็นผู้รับมรดกของพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรงตั้งเราให้เป็นผู้รับมรดกในเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 14 ตั้งแต่สมัยพระเจ้าสร้างโลกนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทรงให้กับเรา พี่น้องที่รักครับ พระคุณของพระเจ้ามีมากมายสำหรับชีวิตของเรา เราผู้ซึ่งเป็นมนุษย์ ผู้ซึ่งเป็นคนบาป ผู้ซึ่งไม่มีอะไรเลย แต่พระเจ้ายังทรงรักเรา นั่นคือเหตุผลที่เราควรสรรเสริญแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้เรารักพระเจ้าขนาดไหน วันนี้เราสรรเสริญพระเจ้าในใจของเราขนาดไหน วันนี้เรารักพระเจ้าเพียงไหนนะครับ พระเจ้าทรงรักเราทุกคนนะครับ ถึงแม้เราเป็นผู้ที่เล็กน้อย แต่พระเจ้าก็ยังทรงให้เราอะไรครับ อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงให้กับเรา และพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเรา พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ายังทรงเข้าใจเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเรา พระคุณความเมตตาของพระองค์มีมากมายเหลือเกินสำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย เราเป็นผู้ที่เล็กน้อย เราเป็นผู้ที่ไม่มีอะไร แต่พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่อวยพรเราในชีวิตของเรา พระบิดาผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และสูงสุด ขอพระพรพระเมตตาของพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรา ขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งที่พระเจ้าเมตตา พระองค์ทรงอวยพร และพระองค์นั้นทรงสมควรที่จะได้รับการสรรเสริญจากเราทั้งหลาย สรรเสริญพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรนะครับ